งามหรือยังครับ ขอเชิญนะครับโอ้สวยงามมากนะครับสวยงามมาก สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ภาพแรกธรรมชาติก่อนนะครับธรรมชาติก่อนนะครับ ช่างกล้องพร้อมหรือยังครับช่างกล้องพร้อมหรือยังครับ ช่าง อ๋อธรรมชาติอย่างนี้ <laughs> อ่ะครั้งแรกปล่อยตัวตามสบายตามใจตามสบายกันนะครับอ่ะนะครับช่างกล้องพร้อมแล้วนะครับอ่ะใครไม่มาถ่ายมาอ่ะรูปแรกนะครับรูปแรกกดไลค์กดไลค์ครับสวยงามหายนะครับช่างภาพช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า หายนะครับ เอาละครับภาพที่สองนะครับ I love you I love you นะครับ ถ่ายไปเรื่อยครับช่างภาพถ่ายไปเรื่อยนะครับ I love you แล้วนะครับ ต่อไปภาพต่อไป จิ๊บจิ๊บอ่า <laughs> จิ๊บจิ๊บ อ่ะต่อต่อไปหนักได้เรื่อยๆต่อไปหนักได้เรื่อยต่อไปหนักได้นะครับกำปั้นโอ้โห เอาละครับ เอาละครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ อ้าววีโอเจ็บใส่วีโอเลยนะครับ นะครับพี่บ้านจากบ้านต้องเป็นที่ ที่ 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 ที่ที่ที่ ที่ อ่าวีโอครับสวยงามมากเขานะครับอย่าอย่าเพิ่งขยับนะครับอย่าเพิ่งขยับนะครับอย่าเพิ่งขยับอยู่เฉยๆนะครับพิธีการต่อไปนะครับน้องแอลเตรียมตัว นะครับและระดับต่อไปนะครับจะถึงพิธีการสำคัญของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละเอาเก้าอี้ตัวหนึ่งครับ เป็นพิธีสำคัญเรานะครับเดี๋ยวเราจะรู้วงกันตรงนี้แหละสวยงามมากอ่า โอเค เรานะครับประเพณีสืบสานกันนะครับเราจะ เค้กกันแล้วนะครับเข้ามานะครับก็อื่นนะครับผมต้องไขข้อไอ้เขาอ้าโต๊ะโต๊ะมานะครับ อ่า ท่านดีซีโอบอกว่าเข่าไม่ค่อยดีนะครับ แล้วนะครับเราจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่จะอวยพรให้เรานะครับ อ่ะเอ๊ะ ครับอ่าเราไม่ร้องตามเลยนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการนะครับ เป่าเค้กของเรานะครับเราวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่าน ที่ปรึกษานะครับสี